สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนครูฝ้ายนะคะนางสาวกรกมลอินทรโชติโรงเรียนวัดย่าไซราชประสิทธิ์สำหรับกิจกรรมในวันนี้คือกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วยคณิตศาสตร์แสนสนุกหัวข้อเรื่องรูปเลขาคณิต ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมกันคุณครูมีคำคล้องจองสนุกๆมาให้เด็กๆได้ยืดเส้นยืดสายกันก่อนนะคะ คำคล้องจองในวันนี้มีชื่อว่าคำคล้องจองรูปเลขาคณิตผู้แต่งก็คือครูฝ้ายเองค่ะ ในรอบแรกให้เด็กๆช่วยกันท่องคำคล้องจองตามคุณครูทีละหนึ่งท่อนนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ คำคล้องจองรูปเลขาคณิต สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม เรามาชื่นชมรูปเลขาคณิต มองหาแล้วก็ลองคิดอีกครั้งนะคะมองหาแล้วก็ลองคิด รูปเลขาคณิตสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมเก่งมากค่ะเด็กๆในรอบต่อไปเราจะท่องคำคล้องจองพร้อมกับทำท่าประกอบด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมวงกลมเรามาชื่นชมรูปเลขาคณิต มองหาแล้วก็ลองคิด มองหาแล้วก็ลองคิดรูปเลขาคณิตสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม วงกลมเก่งมากค่ะเด็กๆตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ หลังจากที่เราท่องคำคล้องจองกันไปแล้วเด็กๆจำได้ไหมคะว่ารูปเลขาคณิตมีรูปอะไรบ้าง ก็จะมีรูป อะไรคะเด็กๆสามเหลี่ยม รูปอะไรคะสี่เหลี่ยมแล้วก็รูปวงกลม ต่อไปเราจะไปดูรูปกันนะคะรูปแรกคือรูปอะไรเอ่ย รูปแรกคือรูป อะไรคะเด็กๆรูปสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมก็จะมีมุมแหลมๆสามมุมลองนับดูนะคะ1 2 3แล้วก็จะมีด้าน3ด้านเด็กๆลองนับดูนะคะ1 2 3รูปต่อไป เด็กๆเคยเห็นไหมคะรูปนี้คือรูปอะไรคะ เก่งมากค่ะเด็กๆรูปสี่เหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมก็จะมีมุมสี่มุมลองนับดูนะคะ1 2 3 4และจะมีด้าน4ด้านลองนับดูนะคะ1 2 3 4เก่งมากค่ะลองดูรูปต่อไปนะคะรูปต่อไปคือรูปเด็กๆเคยเห็นไหมคะรูปแบบนี้รูปอะไรคะ รูปวงกลมรูปวงกลมก็จะเป็นรูปกลมๆกิ้งไปกิ้งมาไม่มีเหลี่ยมไม่มีมุมและไม่มีด้านนะคะ เมื่อเด็กๆได้รู้จักรูปเลขาคณิตกันไปแล้ว ให้เด็กๆช่วยกันมองไปรอบๆบ้านของเรานะคะว่ามีอะไรที่เป็นรูปร่างสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมบ้างเด็กๆพบเจออะไรกันบ้างคะ คุณครูก็มีตัวอย่างสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวคุณครูมาให้เด็กๆช่วยสังเกตและช่วยคุณครูตอบด้วยนะคะว่าสิ่งของแต่ละอย่างมีรูปร่างเป็นรูปใด ไปดูรูปแรกกันเลยค่ะ อันนี้คืออะไรคะเด็กๆเด็กๆเคยทานกันไหมคะ อันนี้คือใช่ค่ะคือแซนด์วิชที่เด็กๆชอบทานแซนด์วิชก็จะมีรูปร่าง เป็นรูปอะไรคะ รูปสามเหลี่ยมมีมุมสามมุมและมีด้านสามด้านใช่ไหมคะ และอันนี้คืออะไรคะเด็กๆเคยเห็นกันไหมคะ อันนี้เรียกว่า ปฏิทินตั้งโต๊ะใช่ไหมคะทางด้านนี้เราจะเห็นเป็นรูปสามเหลี่ยมเห็นไหมคะเด็กๆและที่บ้านเด็กๆมีอะไรเป็นรูปสามเหลี่ยมบ้างคะ เด็กๆพบเจออะไรเป็นรูปสามเหลี่ยมบ้าง หลังคาบ้านของเราเป็นรูปสามเหลี่ยมไหมคะ ใช่ค่ะเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนกัน อย่างต่อไปนะคะอันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือลูกบอลที่เด็กๆชอบเล่นกันใช่ไหมคะลูกบอลเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปวงกลมกิ้งไปกิ้งมาใช่ไหมคะ และอันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือส้มส้มก็เป็นรูปวงกลมเหมือนกัน อันนี้ มะนาวนะคะมะนาวก็เป็นรูปกลมๆนะคะไม่มีเหลี่ยมไม่มีมุม อันนี้ นมนะคะ ก็เป็นรูปวงกลมเหมือนกัน อันนี้ก็คือเหรียญที่เด็กๆไว้ใช้ซื้อขนมใช่ไหมคะก็เป็นรูปวงกลม อันนี้คืออะไรคะ จานที่เด็กๆเอาไว้ทานข้าวใช่ไหมคะก็เป็นรูปวงกลมเช่นเดียวกัน ต่อไปอันนี้คืออะไรคะเด็กๆ นี่คือโทรศัพท์มือถือที่เด็กๆเอาไว้ใช้ดูคุณครูใช่ไหม ก็จะเป็นรูปอะไรคะสี่เหลี่ยมมีมุมสี่มุมและมีด้านสี่ด้านใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือกล่องนะคะกล่องก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็สมุดนะคะสมุดก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกัน เด็กๆเจออะไรในบ้านของเราที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมไหมคะ ลองมองไปดูสิคะ ถูกต้องค่ะโทรทัศน์ของเราก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม ประตูก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมหน้าต่างก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม หมอนที่เด็กๆใช้หนุนนอนทุกวันก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมเก่งมากค่ะเด็กๆหลังจากที่เราได้สังเกตสิ่งของในบ้านของเราแล้วว่ามีสิ่งใดบ้างที่เป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมและวงกลม เราก็จะมาทบทวนกันอีกรอบนะคะโดย เราจะมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ ก็คือกระบะทรายของเรานั่นเองแต่ถ้าในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้เด็กๆไม่สามารถออกไปเล่นทรายได้ก็อาจจะใช้เป็นข้าวสารเมล็ดถั่วเขียวหรือว่าเป็นแป้งก็ได้นะคะ เราจะมาวาดกันเลยค่ะรูปที่1รูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมก็จะมีมุม3มุมและมีด้าน3ด้านนะคะ รูปต่อไปรูปอะไรคะ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมก็จะมีมุม4มุมและมีด้าน4ด้าน ต่อไปรูปอะไรคะ วงกลมวงกลมของเราก็จะเป็นรูปกลมๆไม่มีเหลี่ยมไม่มีมุมและไม่มีด้านนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันเราจะมาทบทวนคำคล้องจองรูปเลขาคณิตกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เราทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมเรามาชื่นชมรูปเลขาคณิต มองหาแล้วก็ลองคิด มองหาแล้วก็ลองคิด รูปเลขาคณิตสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม วงกลม กิจกรรมในวันนี้ก็จบแล้วคุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ